พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Haze Reverb เกมมือถือแนววางแผนจัดทีมตัวละครต่อสู้แบบอัตโนมัติกราฟิกสไตล์อนิเมะซึ่งตัวละครของเกมนี้ออกแบบมาได้ดูค่อนข้างดีครับ บางคนนี่ติดเรทกันเลยทีเดียวเชียว เอาล่ะเดี๋ยวเราเริ่มรีวิวเลยกันแล้วกันนะครับสำหรับการต่อสู้จะอยู่ด้านขวาล่างนะครับ ถ้าเป็นรีวิวนี่คือ PVP นะเดี๋ยวค่อยมาแล้วกันไปดู Operation ก่อน ในเนี้ยมันก็จะเป็นพวกเนื้อเรื่องหลักนะครับ ผ่านด่านไปเรื่อยๆ ก็จะปลดล็อกคอนเทนต์ต่างๆ มากขึ้นนะครับ เช่น dungeon ฟาร์มทรัพยากร PVP หรือว่าอันนี้ผมก็ชอบนะเป็น Tactical Tutorial นะครับ อันนี้มันจะเอาแนวประมาณว่าเขาจะจำลองสถานการณ์การต่อสู้มาให้นะครับ แล้วก็มีตัวละครให้เราเลือกลงครับ ก็ต้องทำอีท่าไหนก็ได้ให้มันผ่านไปได้ครับ ก็เป็นการสอนเล่นแบบไกลๆนั่นแหละ ส่วนการต่อสู้โหมดอื่นๆนะท่านผู้ชมจะต้องทำการจัดทีมก่อนนะครับ ซึ่งการจัดทีมเกมนี้เนี่ยค่อนข้างใช้สมองนิดนึงนะครับ คือค่อนข้างคิดเยอะนิดนึงนะครับผม ก็อย่างแรกเลยคือเราจะลงได้กี่ตัวใช่ไหมให้ดูตรงนี้ คือแต่ละด่านมันไม่เท่ากันไง ช่วงแรกๆอาจจะได้แค่ 5 ตัวอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ ส่วนต่อมาก็เลือกตัวละครที่จะลงนั่นเองครับ ก็คือลากลงลากขึ้นอะไรแบบนี้ได้เลยชิวๆสบายๆครับผมอ่ะแล้วทีนี้ท่านผู้ชมก็ต้องพิจารณาอย่างอื่นด้วย เช่น แต่ละตัวละครสายอะไร ถ้าเป็นสีฟ้าคือสายแทงยืนหน้าได้เลย ส่วนสีแดงเป็นสายโจมตี ก็จะมีบางตัวที่ยืนได้ บางตัวอาจจะยืนไม่ได้นะครับ ก็แล้วแต่ตัวมันไป ส่วนสีม่วงอันเนี้ยพวกนี้คือนักเวทนะครับ เขาจะไม่โจมตีใน turn แรกครับ เขาจะชาร์จก่อน1 turn ครับ แล้วค่อยโจมตีใน turn ที่ 2 ก็ค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันนะครับ ส่วนสีเขียวก็เป็นฝ่ายสนับสนุนนั่นเองครับ และเวลาสนับสนุนเนี่ยเขาจะเรียงตามลำดับนะครับ ก็คือถ้าเกิดตัวนี้ออกตัวต่อไปเป็นใครก็จะ support คนคนนั้นนั่นเองนะครับ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าใครออกก่อนออกหลัง ดูหมายเลขบนหัวได้เลยเห็นไหม1 2 3 4เนี่ยแหละ ซึ่งเกมเนี้ยเราสามารถจัดเองได้ก็กดด้านซ้ายบนครับ แล้วเราก็เลือกได้เลยว่าจะเอาใครออกลำดับที่เท่าไหร่ 1 2 3 4 5 6 อะไรเงี้ย กดที่เดิมเพื่อทำการเปลี่ยนตำแหน่งได้ อะไรอย่างนี้เป็นต้น ต่อมาเราก็ต้องพิจารณาว่าเราควรจะเอาคนไหนยืนตรงไหนและโจมตีเป็นลำดับที่เท่าไหร่นะครับผมมาถึงเนี่ยผมจะใช้น้องคนนี้ก่อนเลยเป็นระดับแรกเพราะว่าน้องคนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ buff นะ น้องคนนี้จะเป็นการ debuff ฝ่ายตรงข้ามทำให้ศัตรูเนี่ยมีอาการมึนงงตีพวกเดียวกันเองได้อะไรแบบนี้เป็นต้นเสร็จแล้วผมจะใช้คนนี้โจมตี คนนี้ได้ฟรีจากการ login วันที่2นะครับ มันจะโจมตีโดน3เป้าหมายแบบนี้เลย และทำให้ศัตรู stun ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเจอเรียงกันแบบนี้เอาน้องคนนี้มาโจมตีใส่เนิ่นๆก็ดีนะครับ แล้วก็เอาคนที่ 3 ผมใช้คนนี้ support จะ heal ด้วยแล้วก็ทำให้พวกเราโจมตีแรงขึ้นด้วยครับ เป็นตัวฟรีได้มาตั้งแต่ต้นเกมเลย และน้องเขาก็จะ buff 3 คนนี้ตามที่ผมเล่าให้ฟังนั่นแหละ คือคนนี้ออกเบอร์ 3 คนนี้ออกเบอร์ 4 ก็เลยจะ buff ที่คนนี้แล้วก็โดนไปเลย 3 เป้าหมาย คนนี้ก็จะโจมตีนะครับ แต่ว่าคนนี้เขาไม่ได้โจมตีตัวแรก เขาจะโดดข้ามไปโจมตีตัวที่ 2 เห็นไหมเออเราสามารถคลิกดูได้ครับ ใครจะโจมตีเป้าหมายไหนอะไรเงี้ยเนาะ ทีนี้คนที่ 5 คือคนนี้นะครับ ก็ตีแรงดีนะครับ ส่วนเบอร์ 6 จะเป็นน้องคนนี้ครับ เพราะว่าผมต้องการจะโจมตีให้ตัวนี้มัน stun เพราะตัวนี้เป็นสาย support ของฝ่ายตรงข้ามไง ถ้ามัน stun มันจะได้ไม่ support ฝ่ายตรงข้ามนั่นเองครับ แล้วก็คนนี้เป็นคนปิดท้าย ซึ่งคนนี้ดีนะ ถ้าเกิดว่ามีการอัปเกรดไปเยอะๆนะครับ เป็นตัวฟรีด้วย ถ้าอัปเกรดเยอะๆแล้วเนี่ยเขาจะโจมตีแรงมากๆนะครับ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองดูว่ามัน work ไม่ work นะครับ อ่ะเริ่มต้นมาโอเคตัวนี้ stun ไปครับผมไม่ใช่ stun มึนงงนี่ไงแล้วก็โดนเราฟันโอเค stun ไปครับนี่ ulti มาโอ้โหเป็นไง โอ้โห มีแอนิเมชันให้ดูแบบนี้ด้วยครับผมตุยไปหนึ่งเลยครับผมอันนี้มันมึนทำอะไรต่อไม่ได้ ต่อมา buff ยังไงต่อไปโจมตีครับปึ๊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 บระเบิดไป ulti คือเกมนี้ทำไมไม่ ulti ก่อนโจมตีก็ไม่รู้นะเขาโจมตีก่อนแต่ว่ากราฟิกอย่างที่เห็นครับค่อนข้างดูดีเลยเวลามีแอนิเมชันอ่ะแล้วตัวนี้นะถ้าเกิดจัดการศัตรูได้ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจะเสียเลือดไปด้วย โอเคตัวนี้มัน stun ทำอะไรไม่ได้แล้วน้องคนนี้มาต่อยตุ๊บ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 แรงอยู่ครับ โอ้ยแตกเลยเวรกรรมคำนวณพลาดไปหน่อยไม่เป็นไรอ่ะอันนี้ก็ฟันไปเอ้ยอีกนิดเดียวเองเสียดายเสียดาย โอเคเข้าสู่ turn ที่2ครับ โอ้ ไม่เป็นไรผิดตัวไปหน่อยไอ้พวกนี้ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับโดนเราตี stun รัวๆนี่เห็นไหมนิ่งไปเลย อ่ะฮิว แทงจึ๊ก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 เรียบร้อย อ่ะไอ้เคก็เหมือนเดิมขยับไม่ได้ครับคราวนี้น้องหัวชมพูเข้าไปต่อยปับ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  เฮ้ย โอ้มันมาหลอยแนวหลังเราเวรกรรมสุดๆเราห้ามมีตัวตายเกิน3ตัวนะครับไม่งั้นจะไม่ได้3ดาวนะครับแต่ผมดูทรงและด่านนี้น่าจะสบายๆครับเพราะว่าด้านบนของศัตรูทำอะไรไม่ได้เลยโดนเราตีแล้วติดสตันตลอดเวลานะครับผมแล้วก็น้องอีกคนหนึ่งที่ยืนหน้าสุดแถวล่างของเราโจมตีค่อนข้างแรงนะครับผมเพราะฉะนั้นด่านนี้ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรน่าจะได้3ดาวนะครับผม ทีนี้เรามาดูบรรยากาศ PVP กันบ้างดีกว่าครับเมื่อท่านผู้ชมเข้ามานะครับสิ่งแรกที่ต้องทำเลยคือจัดทีมก่อนก็คือคลิกที่ด้านซ้ายตรงนี้นะครับมันก็จะเปิดให้เราจัดทีมได้นะครับแต่ว่าเราจัดได้แค่5คนไงแล้วเราก็จัดแยกกันด้วยนะครับระหว่างโจมตีกับป้องกันนะครับว่าจะเป็นยังไงครับเมื่อจัดเสร็จแล้วกด save แล้วก็กดตัวนี้เพื่อที่จะกลับไป PVP นั่นเองครับเดี๋ยวลองดู Battle Preparation เลยครับ เขาก็จะทำการจับคู่ให้เลยแบบอัตโนมัตินะครับผมไม่ใช่สู้กันเองแบบ real time นะเพราะว่าเกมนี้มันไม่ได้เป็น real time อยู่ใช่ป่ะเราจัดทีมมาก่อนแล้วค่อยประมวลผลที่หลังว่าจะชนะไปได้หรือไม่นะครับแล้วไม่จำเป็นจะต้องดูด้วยครับมันมีคำสั่ง skip นะครับเดี๋ยวรอแอนิเมชันนี้จบก่อนอันนี้ไงนี่ไงเห็นไหมถ้าเกิดขี้เกียจดูนะครับแต่ผมแนะนำว่าให้ดูไว้หน่อยก็ดีครับจะได้รู้ว่าทีมที่เราจัดไว้เนี่ยมันโอเคหรือเปล่าเราอาจจะยืนผิดตำแหน่งหรืออะไรเงี้ยครับก็จะได้แก้ไขกันต่อไปในอนาคตอ่ะเนาะส่วน PVP อีกที่หนึ่งนะครับมันจะอยู่ในระบบเพื่อนนะครับพูดง่ายๆก็คือเป็นการกระชับมิตรนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นก็อยากจะ fight กับใครก็ add เพื่อนกันไว้ครับมันจะได้ลอง test ทีมเลยไงว่า work ไม่ work ส่วนกาชาปองของเกมนี้ครับจะอยู่ที่เมนู supply นะครับแล้วก็เขาจะมีให้เราเปิดฟรี 10 ใบ reroll ได้เรื่อยๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวเอาบรรยากาศให้ดูกันละกัน ในการเปิดกาชาปองตรงนี้เนี่ยเราจะได้รับ SSR หรือสีทองอยู่แล้ว 1 คนนะครับส่วน SR หรือสีม่วงเนี่ยอันนี้แล้วแต่ดวงนะครับผมถ้าเกิดยังไม่โอเคเราก็สามารถหมุนหรือว่า redraw ต่อไปได้เรื่อยๆจนกว่าจะพอใจนะครับซึ่งผมแนะนำว่าให้หาน้องอลิสครับเพราะว่าน้องเนี่ยอยู่ใน tier SS เลยครับก็คือเก่งแบบเก่งมากๆครับแล้วก็สามารถที่จะหมุนหาได้ตั้งแต่ตอนนี้เลยครับส่วนตู้ที่เหลือเนี่ยมันจะมี4ตู้ด้วยกันนะครับตู้แรกสำหรับคนเติมเงินข้ามไปเลยละกันไปดูตู้ที่2ครับก็มีโอกาสได้น้องคนนี้เหมือนกันนะครับผมงั้นก็เดี๋ยวจัดเลยก็แล้วกันครับมีตั๋วฟรีอยู่20ใบ
アリス・クリティア。クリティア家の長女です。
อันนี้ก็กดที่หน้าจอเหมือนเดิมนะครับผม เฮ้ยโอ้โหสีม่วงงั้นเดี๋ยวเราไปรอลุ้นเลยแล้วกันว่ามันมีใครบ้างนะครับผม
やっとまた会えましたね、
คนแรกน้องแมวครับขี่เสือมาด้วยครับเสือหุ่นยนต์
ナビゲーターさん。私の導き手、
โฮชิเป็นสาย support
星バーナーディです。
ティナ・アイスト。
เฮ้ยคนนี้ดีคนนี้ดีแต่ผมมีอยู่แล้ว
クリティア家において
รู้สึกจะอยู่ tier rank S เลยนะเป็นสาย support
最も忠実な従者だと思っ。
คนนี้ก็เป็นตัวฟรีที่เราได้มาตั้งแต่แรกแล้วนะครับ
懐かしい匂い。はじめまして。
คนนี้ sniper ถ้าผมจำไม่ผิดใช้ได้อยู่เหมือนกัน
私は風林火山森村木之助。好
ไม่คุ้นเลยฮะคนนี้
きに呼んでいい。
คนนี้คุ้นนะแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้
あんたがあのダニューブのナビゲ
<laughs> เฮ้ยคนนี้นี่มัน rank SS เลยนี่หว่าเป็นสาย
こんにちは。
support เหมือนกันคนนี้ tier double S เลยนะครับ
私は、クリ ーム、人生の導き手、
โอเคซ้ำเนาะ
星バーナー。
โอเคซ้ำ
あんたがあのダニューブのナビゲーター。
อันนี้ก็ซ้ำ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับก็คือได้ rank ที่แบบสูงๆมาคนนี้เนาะแล้วก็อีกคนนึงก็คือคนนี้ใช่ไหมครับ rank SS นะครับ มีตั๋วอีก10ใบก็ลองเปิดดูเลยก็แล้วกันครับจะมีสีทองโผล่มาไหมลองดูแหมไม่มีนะครับผมงั้นก็เดี๋ยว skip เลยก็แล้วกันครับคือบางตัวละครเซ็กซี่เกินไปไงเดี๋ยวมันจะติดเหลืองเอาเปล่าๆข้ามเลย
こんにちは。私は風鈴。
คนนี้โอเคหมายถึงหุ่นนะ <laughs> โอเคคนนี้หุ่นโอเคเลยที่เหลือก็โอเคใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ สำหรับ rate ของตู้นี้นะครับจะอยู่ที่ 1.25% สำหรับน้องคนนี้นะแต่ถ้าเกิดว่ารวมๆกับตัวละครอื่นด้วยก็จะอยู่ที่ 2.5% ก็ไม่ขี้เหร่ครับใช้ได้อยู่ส่วนอีก2ตู้นะครับเราสามารถใช้ตั๋วสีขาวในการเปิดได้นะครับถ้าเป็นตู้นี้ก็คือเราสามารถเลือกได้เลยว่าจะเอาใครผมก็เลือกมาเลย4คนนี้นะครับส่วนอีกตู้นึงเนี่ยมันเป็นตู้ปกติก็ไม่ได้ pick up ใครเป็นพิเศษครับที่เห็นหน้าตู้นี้คือเขาแค่มาโชว์เฉยๆนะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วถ้าเกิดเราไปดู rate ของเกมนี้ SSR จะอยู่ที่ 2.5% นะครับแล้วก็จะมีบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยมีโอกาสได้เท่าไหร่นะครับซึ่งก็อย่างที่ผมเล่าให้ฟังตู้เนี่ยมันไม่ใช่ตู้ pick up นะครับเป็นตู้ปกติเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะกลับไปเปิดตู้เมื่อกี้ถ้าเป็นตู้นี้เนี่ยมันจะมีโอกาสได้ตัวที่เราเลือก 0.62% นะครับแต่ถ้าเกิดรวมๆตัวอื่นไปด้วยก็เป็น 2.5% นะครับโอเคก็เดี๋ยวเราไปเปิดเลยก็แล้วกันครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเราตั้งใจจะเลือกคนพวกนี้มาอยู่แล้วไง ลองดูครับสีทองเปล่าโอ้โหไม่ได้อีกแล้วงั้น skip เลยก็แล้วกัน ซ้ำกระจุยเลยครับแล้วก็ได้คนที่เราเลือกไว้ด้วย1คนนะครับส่วน2ตู้นี้นะครับการันตีก็อยู่ที่200เหมือนกันครับแต่ว่าจะได้ตั๋วสุ่มนะครับไม่สามารถเลือกใครได้นะเขาเขียนอยู่ว่า random 3ดาวนะครับก็ค่อนข้างน่าเสียดายเหมือนกันน่าจะเลือกได้เนาะ ทีนี้เดี๋ยวเล่นไปอีกสักพักหนึ่งครับ มันจะมีอีกแท็บหนึ่งเด้งขึ้นมาคือ Resonance Gear นะครับ ก็เอาไว้หาอาวุธที่เอาไว้ติดตั้งให้กับตัวละคร แต่ว่าเกมเนี้ยเราไม่ต้องติดเองนะ มันจะติดให้เลยครับ ก็จะมี 2 ตู้ด้วยกัน ตู้แรกคือเป็นของคนนี้ กับอีกตู้หนึ่งคือทุกคนมีโอกาสได้เท่ากันหมดนะครับเดี๋ยวลองเปิดสักรอบ 2 รอบกันละกันและการเปิดเนี่ยจะใช้ตั๋วก็ได้ครับ มันจะเป็นคิ้วแบบเนี้ยเล่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ได้ หรือว่าจะใช้อันนี้ก็ได้ที่เป็นเงินในเกมนะครับผมลองเปิดดูเลยละกัน เปิดได้ 2 รอบ เราดูได้ที่กล่องเลยนะครับ ถ้ากล่องเป็นสีทองก็คือได้ของดีครับ ถ้าเป็นสีม่วงก็ของดีแหละ แต่อาจจะไม่ได้ดีเท่าสีทองเท่านั้นเองนะครับลองอีกรอบหนึ่งได้แค่นี้ สีทองเถอะสีทอง สีทอง โอ้ไม่ใช่ครับผมได้แค่สีม่วงครับ โอเค ทีนี้เราไปอัปเกรดตัวละครกันนะครับ ก็คือคำสั่ง driver
ご用意ができました。
การอัปเกรดก็จะแบ่งเป็น 4 ส่วนด้วยกันนะครับ ส่วนแรกเลยคือการอัปเกรดเลเวลนั่นเองครับ เกมนี้เราต้องเลือกการ์ด EXP ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเรากด Max เนี่ย มันก็จะเลือกแค่การ์ดใบนั้น ไม่ได้เลือกให้เราหมดทุกอย่างนะครับผม ส่วนต่อมาจะเป็น skill อันนี้คือต้องเปิดกระชับปองซ้ำก่อนนะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครระดับ rank R เนี่ย เราสามารถหาตัวมาปลดได้ง่ายไง และยิ่งเราปลดไปถึงขั้น 10 เมื่อไหร่นะ จะบอกว่าโคตรเก่งเลยครับผม ส่วนต่อมาเป็นเกียร์ก็คือที่เราไปเปิดกระชับปองกันมาก่อนหน้านี้ครับ มันจะมีการสรุปให้เลยว่าเรามีอะไรอยู่แล้วบ้างในคนคนนี้นั่นเองนะครับผม และสามารถอัปเกรดได้ด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเรามีของอ่ะ และสุดท้าย core นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกไอเทมสวมใส่ให้กับตัวละครนั่นเองนะครับ ก็จะมีการบอก status ที่แตกต่างกันไป แล้ว core พวกนี้หามาจากไหนใช่ไหมอ่ะ
一緒に戦っていきましょう。
ให้ท่านผู้ชมเข้าไปที่กระเป๋าอะครับ แล้วก็ให้ดูด้านซ้ายเมนูที่
確認しました。
4 เนี่ยเราสามารถที่จะหลอมมันขึ้นมาได้ครับ ซึ่งไอเทมพวกนี้ก็ drop มาจาก dungeon ประจำวันนั่นแหละ พอได้ core มาแล้วก็เอามาทำการติดตั้งได้เลยนะครับ อย่างเช่นน้องคนนี้เอาอะไรดี เอาบวก 72 ไปก่อนแล้วกัน โอเค พอเราติดตั้งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยกด detail ครั้งหนึ่งมันจะมีคำสั่งตีบวกด้วยครับ แต่ว่าวัตถุดิบที่ใช้เนี่ยก็คือพวก core เหมือนกันนั่นแหละ ส่วนเสริมอื่นๆของเกมนี้จะอยู่ด้านซ้ายล่างครับ Commander Office ที่เนี่ยจะมีการผลิตทรัพยากรให้กับเราแบบอัตโนมัติเลย แต่ท่านผู้ชมจะต้องสร้างสิ่งก่อสร้างขึ้นมาก่อนก็คือกดที่ Office แล้วก็สร้างขึ้นมานะครับ ซึ่งมันอัปเกรดได้ด้วยนะ แต่ถ้าเกิดว่ายังเลเวล0อยู่ขึ้นเลเวล1อ่ะไม่เสียค่าใช้จ่ายเลยครับ พอมันเป็นเลเวล1หมดแล้วครับ มันก็ทยอยผลิตทรัพยากรให้เรา แล้วก็กด claim all ตรงนี้ก็ได้ มันก็จะทำการเก็บของให้หมดเลยนะครับ ส่วนอันนี้นะครับจะเป็นลักษณะของการส่งคนไปหาของนั่นเองนะครับ เราสามารถเลือกได้เลยนะครับว่าจะส่งใครไปแล้วก็ส่งไปกี่ชั่วโมงครับ ยิ่งส่งไปนานก็ได้รับของรางวัลเยอะขึ้นนั่นแหละ ส่วนอีกอันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์คือตรงนี้ครับ maintenance pool ทำความสะอาดน้องๆนั่นเองนะครับผมก็กดที่หัวใจได้เลยครับ มันจะมีมินิเกมขึ้นมานะครับ ผมเคยเจอ 3-4 รูปแบบด้วยกันครับ อันนี้คือมันจะเป็นเหมือนกับตอบคำถามอ่ะซึ่งยังเขียนผิดอยู่เลย และอันนี้ก็ไม่รู้ด้วยว่าจะตอบอะไรก็มั่วๆไปเลยก็แล้วกันนะครับมั่วๆไป ตอบผิดตอบถูกได้ไม่เป็นไรครับ ตอบถูกก็แค่จะดีกว่าไม่ได้ตอบถูกเท่านั้นเองครับ โอเคทีนี้พอเราตอบเสร็จครบเรียบร้อยนะครับเขาก็จะให้เลือกครับว่าเราจะเพิ่มหัวใจให้ใครครับ คือเกมนี้มันมีระดับความสนิทของตัวละครอยู่ด้วยนะ และเรายังสามารถ craft ของได้ด้วยที่ระบบ processing plant แต่ไอเทมที่เราสามารถ craft ได้อะส่วนใหญ่มันจะเป็นลักษณะของการเลื่อนขั้นครับ เช่นหนังสือสีม่วงเลื่อนเป็นสีทองอะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ ส่วนการตั้งค่าของเกมนี้ก็ด้านขวาบนเลยที่เป็นรูปฟันเฟืองนะครับผม เข้ามาแล้วก็จะเจอเรื่องของการตั้งค่า Account ก่อนเป็นอย่างแรกเลยนะครับ ก็ทำการลิงก์ได้เลยที่นี่ครับ ผ่านทาง Gmail หรือว่า Apple ID ก็ได้นะครับ ส่วนคนที่อยากจะลบเล่นใหม่ก็มีให้ลบที่ตรงนี้เช่นเดียวกันครับ ส่วนเมนูที่ 2 ด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีเรื่องของการตั้งค่ากราฟิกด้วย ว่าจะเป็นแบบต่ำหรือเป็นแบบสูงนะครับ ความเร็วในการต่อสู้จะเป็นยังไงบ้างแอนิเมชันจะปิดไหมอะไรเงี้ยก็อย่างที่บอกว่าจริงๆมันปิดก่อนที่จะเริ่มต่อสู้ก็ได้นะครับผม ส่วนใครที่มี item code ครับก็มาที่ redeem code แล้วก็กรอกไปได้เลยตรงนี้นะครับ ใครมีก็แวะมาบอกหน่อยกันละกันเนาะ ก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้กันละกันครับ ไว้เจอกันใหม่เกมถัดไปครับ